สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของรัสเซียมาฝากทุกท่านกัน ถ้าเกิดพูดถึงรัสเซียเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยก็อาจจะนึกถึงอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นปืน เอ เค วอดก้า ปูตินนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ใครหลาย ๆ คนที่ไปรัสเซียเนี่ยนะครับต้องไปเยี่ยมชมให้ได้ต้องไปดูให้ได้เลย สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยนะครับมันคือมหาวิหารเซนต์บาซิลนั่นเองนะครับอ่านี่เลย ซึ่งก็มีหลายคนอยู่เหมือนกันที่นึกว่านะครับเจ้าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเรียกว่าเครมลิน จริง ๆ ไม่ใช่นะครับผมเครมลินเนี่ยมันคือปราสาทสีแดงนะครับที่อยู่ในพื้นที่ละแวกใกล้เคียงกัน หรือว่าในละแวกเรดสแควร์นั่นเองนะครับนี่เลยรูปภาพของเครมลิน แต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้พูดกันถึงเครมลินหรอกนะครับ เราจะมาพูดกันถึงมหาวิหารเซนต์บาซิลเนี่ยแหละว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับผมเรื่องราวของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ dark เหมือนกัน ประวัติศาสตร์อันดำมืดของมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปเริ่มรับฟังกันได้เลย มหาวิหารเซนต์บาซิลหรือว่าชื่อจริงๆของมันเนี่ยคือโพครอฟสกี้ Cathedral นะครับหรือมหาวิหารโพครอฟสกี้นั่นเอง ถูกสร้างขึ้นนะครับในช่วงประมาณปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และสร้างสำเร็จในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองนะครับซึ่งมันถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าซาร์อีวานที่ สี่ หรือว่าอีวาน the Terrible นั่นเองนะครับภาษาไทยเราจะรู้จักกันในนาม พระเจ้าซาร์อีวานผู้เหี้ยมโหด เขาได้สั่งให้มีการสร้างวิหารนี้เนี่ยเป็นการเฉลิมฉลองนะครับชัยชนะต่อกองทัพมองโกในพื้นที่เมืองคาซาน และเมืองแอสตราคานให้มาอยู่ภายใต้ของจักรวรรดิรัสเซีย หรือว่า Tsardom of Russia ในตอนนั้นนั่นเองนะครับในตอนแรกเนี่ยมหาวิหารนั้นยังไม่ได้ถูกเรียกว่ามหาวิหารเซนต์บาซิลนะครับและขนาดของมันเนี่ยก็เป็นเพียงโบสถ์เล็ก ๆ เท่านั้นเองยังไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร ในตอนนั้นเนี่ยมันจะถูกเรียกว่าโบสถ์ทรินิตี้นะครับผมและชื่อเซนต์บาซิลของมันได้มายังไงกันล่ะ ในตอนที่มหาวิหารนี้เนี่ยนะครับสร้างใกล้จะเสร็จแล้ว มันได้มีบุรุษคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่พระเจ้าซาร์ไอแวนผู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเหี้ยมโหดความโหดร้ายเนี่ยเห็นนะครับแล้วรู้สึกเลื่อมใสในตัวคนคนนี้มาก คนคนนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเบซิลนั่นเอง ซึ่งเบซิลเนี่ยนะครับเขาไม่ใช่นักบุญหรืออะไรเลย เขาเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดานะครับผมที่คนอื่นเห็นนะครับก็คิดว่าเขาเป็นบ้าเพราะอะไรกัน เขาเนี่ยนะครับมักจะใช้เวลาของเขาในการเดินตระเวนไปทั่วนะครับจัตุรัสแดง ซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นเหมือนตลาดอะเป็น Marketplace ที่คนในเมืองมอสโกเนี่ยนะครับก็จะมารวมตัวกันแล้วก็ค้าขายกันตรงนี้ นายเบซิลเนี่ยนะครับเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆ แต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ใส่เสื้อผ้านะครับผมหรือว่านุ่งน้อยห่มน้อย เนื่องจากว่าเขาเนี่ยนะครับได้บริจาคทรัพย์สินของเขาทั้งหมดเนี่ยให้กับคนยากไร้ที่ต้องการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารอะไรก็ตามเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีรูปร่างที่ผอมโซนะครับแล้วก็เดินตระเวนนะครับผมให้ความช่วยเหลือใครก็ตามที่มาขอร้องให้เขาช่วย ซึ่งนั่นเนี่ยนะครับทำให้เขาเนี่ยถูกเรียกว่าเบซิล the Fool นะครับหรือว่าเบซิลคนบ้า แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับเขาก็ยังคงทำกิจกรรมแบบนี้ของเขาทุกวันทุกวัน ทำให้เขาเนี่ยนะครับเป็นที่โด่งดังขึ้นมาในเมืองมอสโกและเป็นที่รักของใครหลายๆคนนะครับผมซึ่งมันกลับกันกับค่านิยมของพระเจ้าซาร์เลยพระเจ้าซาร์เนี่ยนะครับเริ่มเป็นที่เกลียดชังในประชาชนเพราะว่าพระองค์เนี่ยมัวแต่สนใจกับเรื่องสงครามนะครับผมเรื่องไปยึดเมืองชาวบ้านเขาแต่ว่าคนในมอสโกเองเนี่ยก็อดอยากแร้นแค้นมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเรื่องของนายเบซิลเนี่ยนะครับได้ไปถึงหูของพระเจ้าซาร์เนี่ยพระเจ้าซาร์เนี่ยนะครับก็ต้องการที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดีขึ้นโดยการที่จะให้ทรัพย์สินเงินทองที่อยู่อาศัยกับนายเบซิลเรียกว่าเป็นการ propaganda ตัวเองสุดๆเลยนะครับผมแต่นายเบซิลเนี่ยแทนที่จะตกลงนะครับผมเขากลับไม่รับของเหล่านี้จากพระเจ้าซาร์เลยแถมยังด่าพระเจ้าซาร์กลับไปด้วยนะว่าดูแลประชาชนซะบ้างเถอะท่านพวกเขาจะอดตายกันหมดอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นั่นเนี่ยนะครับทำให้พระเจ้าซาร์เนี่ยงงเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่กลับกันพระเจ้าซาร์เนี่ยกลับเลื่อมใสในตัวของนายเบซิลแล้วก็กลับมามองตัวเองนะครับว่าเฮ้ยเขาเนี่ยไม่ได้สนใจประชาชนของเขาเลยเขาจึงเริ่มที่จะพัฒนาบ้านเมืองทำให้คนของเขาอิ่มท้องทั้งหมดนี้ก็เพราะนายเบซิลคนเดียวเลยนะครับผมซึ่งพอนายเบซิลได้ตายลงไปเนี่ยนะครับพระเจ้าซาร์ก็เสียใจเป็นอย่างมากเลยแล้วก็ได้ทำการนะครับทำพิธีศพของเขาอย่างยิ่งใหญ่พระเจ้าซาร์เนี่ยถึงกับไปแบกโลงศพของนายเบซิลเองเลยแล้วก็นำศพของเขาเนี่ยนะครับไปฝังอยู่ในมหาวิหารทรินิตี้ซึ่งภายหลังก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นมหาวิหารเซนต์เบซิลเป็นการให้เกียรตินายเบซิลเนี่ยแหละครับผมซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของชื่อนะครับหลายคนเนี่ยก็จะคิดว่าโอ้โหพระเจ้าซาร์ไอแวน the Terrible เนี่ยไม่เห็นจะ Terrible ตรงไหนเลยก็ดูเป็นคนที่มีเมตตาดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมีเรื่องเล่ามากกว่านี้อีกเกี่ยวกับนะครับผู้ที่เป็นสถาปนิกคนที่ออกแบบเจ้ามหาวิหารทรินิตี้หรือเซนต์เบซิลนี่ออกมาในทีแรกเรื่องเล่าเนี่ยนะครับมีอยู่ว่าเจ้ามหาวิหารเนี่ยเดิมทีเนี่ยนะครับมันถูกออกแบบโดยช่างสองคนเนี่ยนะครับที่เขาก็เถียงกันอยู่ว่าเป็นชาวรัสเซียหรือเป็นชาวอิตาเลียนแต่พวกเขาเนี่ยมีนามว่าพอสนิกนะครับกับบามาสองคนนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่างมือหนึ่งของรัสเซียเลยพระเจ้าซาร์เนี่ยนะครับต้องการที่จะสร้างมหาวิหารทรินิตี้ในตอนแรกเนี่ยให้ยิ่งใหญ่เพื่อสมเกียรติยศในการที่เขาไปชนะศึกเมืองคาซานมาได้ถูกไหมก็ถูกสร้างขึ้นมานะครับสวยอลังการอย่างมากเลยใช้สถาปัตยกรรมแบบ Russian Orthodox นะครับคือโอ้โหมันสวยสุดๆในยุคนั้นแล้วอะสวยขนาดที่พระเจ้าซาร์เนี่ยนะครับถูกอกถูกใจและให้รางวัลนะครับช่างทั้งสองคนเป็นรางวัลที่ทั้งสองจะไม่มีวันลืมไปเลยรางวัลที่พวกเขาได้คืออะไรกันนะครับผมพวกเขาถูกสั่งให้ควักลูกตาออกนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถไปสร้างสิ่งที่สวยงามแบบนี้ที่ไหนได้อีกซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมาอีกทีนะครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงขนาดไหนแต่สมญานามไอแวนผู้โหดเหี้ยมเนี่ยนะครับมันก็คงไม่ได้มาเล่นๆแหละถูกไหมและเวลาก็ผ่านไปเนี่ยนะครับก็มีการบูรณะซ่อมแซมแต่งเติมวิหารนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนมาถึงปัจจุบันมันก็กลายมาเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญมากๆในรัสเซียใครที่ไปรัสเซียเนี่ยก็ต้องห้ามพลาดนะครับผมไปถ่ายรูปกับเจ้าวิหารนี้ออกมาไม่งั้นก็เหมือนกับคุณมาไม่ถึงรัสเซียเลยนะครับผมหลายคนเนี่ยก็คิดว่าเจ้านี่เนี่ยถูกเรียกว่าเครมลินจริงๆไม่ใช่ครับผมมันคือมหาวิหารเซนต์เบซิลต่างหากเครมลินเนี่ยจะเป็นปราสาทหรือเป็นป้อมปราการที่อยู่ทางด้านขวาถัดไป ก็นี่แหละครับเป็นเรื่องราวของประวัติคร่าวๆของเจ้ามหาวิหารเซนต์เบซิลนี้นะครับว่ามันมีที่มาเป็นยังไงถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ